ไม้ไอศกรีมค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูน้ำเพชรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำเพชรนะคะ มีกิจกรรมชวนลูกสนุกเล่น มาชวนเด็กๆ และผู้ปกครองนะคะ เล่นไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์วันนี้มีอะไรบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ อุปกรณ์วันนี้ก็คือไม้ไอศครีมค่ะ สีสีแบบนี้เลยนะ เด็กๆทุกคนมีแล้วนะคะ นอกจากไม้ไอศครีมแล้วก็ยังจะมีของเล่นของใช้ภายในบ้าน อาทิเช่น หมอนค่ะ ขวดน้ำ เดี๋ยวเรานะคะ ไปเตรียมตัวเล่นกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ไปพร้อมคุณน้ำเพชรค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของเล่นของใช้ที่คุณครูน้ำเพชรไปหาเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ นี่คุณเพชรไปหามาแล้ว มีขวดน้ำดื่มค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราจะเล่นกันยังไงนะคะ เด็กก็เอาขวดน้ำวางนอนลงกับพื้นแบบนี้เลย นี่นะคะ คุณเพชรก็เอาขวดน้ำมาแล้วเด็กๆก็เอานอนลงแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาเอาไม้ไอศครีมค่ะนี่ค่ะ มาวางเรียงกันให้มีความยาวเท่ากับขวดน้ำเอ๊ะต้องใช้กี่ไม้นะ ชุบ วิ เห็นไหมคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนี่เลยค่ะแนนอะไรคะเขาเรียกว่าอะไรคะ ไม้ตียุง หรือไม้ตีแมลงวันนั่นเอง เด็กก็เอามาเหมือนเดิมค่ะ เอามานอนแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้ไอศครีมนะคะ มาวางเรียงนะคะ ดูซิ นี่แบบนี้เลยค่ะ เราจะเรียงไม้ไอศครีมนะคะ ให้มีความยาวเท่ากับของเล่นหรือของใช้ที่เด็กๆเลือกมานี่นะคะ เท่ากันหรือยังคะโอ้โหคุณเพชรทำเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ เรียงไม้ไอศครีมนะคะ ให้มีความยาวเท่ากับไม้ตีแมลงวันได้เลย ต่อไปค่ะ คุณเพชรก็ไปหามาเลยค่ะนี่ค่ะ ของใช้เป็นตะกร้าค่ะ แบบนี้เลยเด็กก็เอามาวางแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเรียงไม้ไอศครีมให้มีความยาวเท่ากับตะกร้าค่ะ ชุบ นี่ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองสังเกตดูซิว่าไม้ไอศครีมเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้น เดี๋ยวเรามานับสิคะหนึ่ง สอง โอ้โห มีสองค่ะ และเพื่อเพิ่มความสนุกสนานนะคะ และก็ความท้าทายมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้ปกครองนะคะ สามารถที่จะกำหนดความยาวของไม้ไอศครีมได้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยไปหาสิ่งของนะคะ จะเป็นของเล่นหรือของใช้ก็ได้ ที่มีความยาวเท่ากับไม้ไอศครีมที่คุณพ่อคุณแม่กำหนดนี่เลยค่ะ คุณครูน้ำเพชรก็จะกำหนดความยาวของสิ่งของที่เด็กจะต้องไปหา เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าความยาวทั้งหมดเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่และมีจำนวนไม้ไอศครีม
กี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า หกนี่เลย คุณพ่อคุณแม่ก็ให้เด็กๆนะคะ ไปหาสิ่งของมาค่ะที่มีความยาวเท่ากับไม้ไอศครีมนะคะหกชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูซิว่าความยาวทั้งหมดเนี่ยใช่ความยาวของขวดน้ำหรือเปล่านะ อุ๊ยใช่ไหมคะอืมไม่ใช่ค่ะ ยังยาวไม่พอค่ะ หรือจะเป็นนี่คะ อุ๊ยไม้ตียุงหรือเปล่าใช่ไหมคะใช่ไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวลองมาดูซิว่าใช่หรือไม่ ชุบ ใช่ไหมคะไม่ใช่เลยแล้วอะไรล่ะคะที่มีความยาวเท่ากับไม้ไอศกรีมที่คุณครูน้ำเพชรวางอยู่อะไรเนาะ คุณครูน้ำเพชรคิดว่าจะต้องเป็นสิ่งของสิ่งนี้แน่เลยค่ะ นี่ไง นั่นก็คือคืออะไรคะ ไม้กวาดนั่นเองค่ะเด็กๆรู้จักไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าไม้กวาดนะเอ๊ะแล้วจะมีความยาวเท่ากับไม้ไอศครีมจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองมาวัดกันดูค่ะอุ๊ยจริงหรือเปล่านะอุ๊ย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 ดูดีๆนะ นี่เลยค่ะเห็นไหมคะความยาวเท่ากับไม้กวาดพอดีเลยค่ะ นอกจากความสนุกสนานนะคะที่เด็กๆจะได้รับและส่งเสริมทักษะในเรื่องของการสังเกตแล้วก็ทักษะในเรื่องของคณิตศาสตร์การรู้ค่าจำนวนเพราะฉะนั้นเด็กๆนะอย่าลืมนะคะลองไปเล่นแล้วก็ลองไปทำกิจกรรมกันนะคะแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ